สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคย ในคลิปนี้นะคะ เจนมีตำแหน่งงานเป็นแม่บ้านประจำบ้านนาย รับทั้งคนไทยและต่างด้าวนะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษามาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ โดยงานวันนี้นะคะบริษัทเบสพลาสติกเทคโนโลยีจำกัดนะคะ อยู่ที่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครแม่บ้านทำงานบ้านย่านตลิ่งชัน รายได้นะคะอยู่ที่ 10,000 บาท ครั้งนี้ค่ะทางบริษัทประกาศรับ 3 อัตรา หน้าที่หลักๆนะคะก็มีหน้าที่เป็นงานทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูบ้านเจ้านายล้างห้องน้ำเก็บขยะซักผ้ารีดผ้ารดน้ำต้นไม้นะคะ เตรียมอาหารพอทำกับข้าวได้บ้างนะคะ ไม่ถึงต้องกับว่าต้องเก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามีเบื้องต้นทำกับข้าวได้บ้าง แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ไม่ต้องเลี้ยงเด็กนะคะ ไม่ต้องดูแลคนแก่หรือคนป่วยใดๆทั้งสิ้นค่ะ แค่ดูแลทำความสะอาดบ้านเท่านั้น โดยคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ขอเป็นเพศหญิง อายุ 20 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา รับทั้งคนไทยต่างด้าวพื้นที่สูงนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็ได้ หากมีประสบการณ์ก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย ขอแค่คนที่รักความสะอาด รักงานบริการ ซื่อสัตย์และที่สำคัญเลยต้องไว้ใจได้นะคะ ไม่เคยต้องโทษคดีอาญามาก่อน สวัสดิการของบ้านนี้นะคะ เขาก็จะมีเงินประจำให้ มีโบนัส มีเบี้ยขยัน มีสำรองเลี้ยงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ มีประกันสังคม มีกองทุนเงินทดแทน มีกระเช้าเยี่ยม เวลาคลอดกระเช้าเยี่ยมไข้นะคะ พักวันพักร้อน มี ชุดยูนิฟอร์มให้ มีหอพักพนักงานให้ด้วยนะคะ มีสวัสดิการอาหาร มีห้องพักต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสวัสดิการเบื้องต้น แล้วก็มีอะไรบ้างนอกเหนือจากนี้ สามารถไปตกลงกับทางบริษัทได้ค่ะ ส่วนใครนะคะที่ฟังรายละเอียดเบื้องต้นจากที่เจนได้อัปเดตให้ อยากสมัครตำแหน่งนี้อยากได้งานตำแหน่งนี้นะคะ วิธีการสมัครค่ะมีอยู่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะ จะปฏิบัติงานประจำบ้านพัก ย่านตลิ่งชัน แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่จะสมัครสามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ